สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะนำเสนอ OKR ของงานโภชนาการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ซึ่งมีทั้งหมด 2 หัวข้อ OKR ที่ 1 Objective พัฒนาการให้บริการอาหารให้ญาติและบุคลากร Key Result เปรียบเทียบราคาค่าอาหารในการประชุม เมนู จุดคุ้มทุน และข้อจำกัดต่างๆ ใน 1 เดือน คำนวณต้นทุนคงที่ ซึ่งประกอบด้วย ค่าแรงรายชั่วโมง ค่าแก๊ส และค่าน้ำยาล้างจาน คำนวณต้นทุนผันแปรพบว่าค่าเฉลี่ยของอาหารราคา 26 บาทต่อกล่อง เมื่อคิดจุดคุ้มทุนโดยคิดจากเมนูที่ต้นทุนสูงสุด จึงได้ราคาขายต่อกล่องและจุดคุ้มทุนดังตารางนี้ ข้อจำกัดต่างๆ ในการจัดบริการอาหารกล่องขึ้นอยู่กับ ราคาต้นทุนวัตถุดิบ ระบบการเบิกจ่ายเงินค่าอาหาร จุดคุ้มทุนขึ้นอยู่กับงบค่าอาหารที่ได้รับหรือราคาขายต่อกล่อง การป้องกันการรั่วไหลของเงิน วันที่อัตรากำลังไม่เพียงพอไม่สามารถรับจัดอาหารได้ สามารถผลิตอาหารได้เฉพาะมื้อกลางวันเท่านั้น และผู้รับบริการต้องสั่งอาหารล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วัน OKR ที่ 2 Objective พัฒนาการให้บริการอาหารผู้ป่วยและญาติ Key Result หาข้อมูล outsource ผลิตอาหารผู้ป่วยในโรงพยาบาลภายในระยะเวลา 1 เดือน จากการหาข้อมูล outsource พบทั้งหมด 4 บริษัท คือ SN Food Food House Food World และมุมมองเบอร์ 1 ซึ่งนำมาเปรียบเทียบในหัวข้อต่างๆ ต้นทุนค่าอาหารขึ้นอยู่กับบริษัทพิจารณาต้นทุนจาก TOR ว่าต้องลงทุนอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับสเกลที่โรงพยาบาลต้องการ Facility ที่บริษัทได้รับ อุปกรณ์เครื่องใช้ การเสนอราคาด้วยวิธีประกวดราคา สิ่งที่คาดว่าโรงพยาบาลจะได้รับจากบริษัทจ้างเหมา คือ ลดค่าใช้จ่ายต้นทุนคงที่ ลดปัญหาการขาดอัตรากำลังของหน่วยงาน ยกระดับมาตรฐานอาหารและการบริการเทียบเท่าโรงพยาบาลเอกชน และนักโภชนาการสามารถปฏิบัติงานด้านโภชนาคลินิกทั้ง OPD IPD อย่างเต็มที่ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในคณะ